แผนธุรกิจและคุณสมบัติของแต่ละตำแหน่งทางธุรกิจของไอรดากรุ๊ปมาร์เก็ตติ้งอินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทไอรดากรุ๊ปมาร์เก็ตติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เกิดจากการรวมตัวของ สาม บริษัท เพื่อจดทะเบียนก่อตั้งไอรดากรุ๊ปมาร์เก็ตติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีทุนทะเบียนจัดตั้ง ห้า ล้านบาท บริษัทไร่เพชรตะวันจำกัด ทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาท ปลูกพืชสมุนไพรทุกชนิด เป็นต้นน้ำและเป็นแหล่งวัตถุดิบ บริษัทไอรดากรุ๊ปเฮลท์แคร์คอสเมติกจำกัด ทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาท ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและเครื่องสำอางทุกชนิด บริษัทไอรดากรุ๊ปฟาร์มาซูติคอลจำกัด ทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาท ผลิตและจำหน่ายยาแผนปัจจุบันและผลิตภัณฑ์สมุนไพร เป็นแผนรายได้ที่ทำเป็นระบบ Unilevel มีการจ่ายเป็นรายเดือน ถือว่าเป็นแผนธุรกิจที่ทันสมัย ทั้งยังช่วยส่งเสริมการสร้างองค์กรธุรกิจทั้งในระยะต้น ระยะกลาง และระยะยาวอย่างเต็มที่ เป็นแผนการตลาดในระบบ Unilevel ซึ่งจะทำให้บุคคลที่เพิ่งเข้ามาสู่ธุรกิจ สามารถสร้างรายได้ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มีกระแสเงินสดหมุนเวียนในช่วงก่อร่างสร้างธุรกิจในระยะแรก และแผน Unilevel จะช่วยให้นักธุรกิจมีความมั่นคงทางรายได้ ในช่วงของระยะกลางและระยะยาว เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือการมีรายได้แบบ passive income